เฮ้ยกูไม่จังไหนเนาะ เบิดเลยเลยทีเดียวเบิดเท่ ไปน้ำใจพ่อหกพันไปเลย พ่อ พ่อพ่อกันว่าต่อแต่ครับก็บ่ตูด
เอาคือเจ้าเอาคือเจ้าตัดสินนั่น
ไข่ว่านะ
หกพัน
อ่ะไปเฮ็ดใบมาเออ
เจ้าตัดสิน
มา
เออ
เงินมาเช็ดไป
อุ้ยเอาเอาเงินเฮาอีก
เอาเงินตัวซื้อ
ขาย เอาเงินจำคือเงินหยังนี่เงินจ่าย
เงินจำเงินจำมาเลย
โอ้ยญาติจะบ่จับเนาะคนเอ้ยมีพอดีเด้อลงรุ่นนะเขาเรียนจึง สี่ ห้าหก เจ็ดปอบโอ้ยเรามาจากสุดจากหยังกัดโอ้ย
โอ้หมานละห้อยมื้อนี้
เออ
ห้อยหยังก็คือห้อย
งัวงัว
พอละ
พอละ
ครับ
งัวบ่หมานงัวบ่
ประมาณว่า
เท่าใดล่ะครับเพิ่นได้กัน
หกสิบเจ็ด
ใส่สุดใดสุดใดหกสิบเจ็ด
สี่โตนี่
สี่ตัวทั้งใด
หาสี่โตยืนเฮี้ยงกัน
ทั้งพุ่นบ่
จุ่มจุ่มกันอยู่นี่แหละ
ฮะ
ฝากอีมุมนอน
โอ้ทั้ง แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเขายาวๆทั้งพุ่น
ครับ ฝากอีมุม
สี่ตัว
หกหมื่นเจ็ด
ซื้อขายกันอยู่หกหมื่นเจ็ดอ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเบิ่งกันนะว่าราคาหกสิบเจ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งราคากันนะเพิ่นซื้อขายกันแล้วนี่พี่น้อง หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดสี่โต
สี่ตัว
โคม
แยกแล้วมันสิถือโคมละเท่าไหร่เนาะ สามสิบ
โคมนี่สามสิบเจ็ดตัวนี้มันก็สิ สามสิบ
สามสิบเจ็ด ตัวนี้สามสิบ
ตัวนี้สิบเจ็ดหรือสามสิบสอง สามสิบห้า
ปกติเนี่ยถ้าเขาขายเอาโคมนี่เขาสิขายอยู่เท่าไหร่
เขาจะขายอยู่
คิดว่า
สามสิบห้าอยู่
สามสิบห้าเนาะอ่าเพราะว่า รู้สึกว่ามันสิใหญ่นะโคมนี่ สามสิบห้าราคาขายสิอยู่ประมาณนี้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
ตัวแม่
อืม ถือว่าราคามัน พอเลี้ยงนะครับเด้อพี่น้องช่วงนี้ แม่ลูกลูกโตแม่ราคาขายจริงสิอยู่ประมาณสามสิบห้าครับพี่น้องอันนี้ อันนี้เป็นนายห้อยกับห้อยเพิ่นซื้อกันเนาะครับเนาะซื้อขายกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องอ่ามาตลาดมาหยังกะถ้าเพิ่นห้องไว้พี่น้องกะต่อรองเอาเด้อครับเด้อพี่น้องอ่าซื้อขายจริงมันก็สิ บ่แพงดอกพี่น้องราคาช่วงนี้ สามสิบห้าตัวนี้ก็สิเหลืออยู่สามสิบสองแล้วครับเนาะ สามสิบสองทั้งนี้สิเป็นเล่ครับแม่ลูกตัวแม่คือกัน สามสิบสองแม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกตัวนี้ก็สิประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดแล้วพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสองครับ หกสิบเจ็ด ได้สี่ตัวพี่น้องโอ้สุดยอดเด้อ ราคานี่ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต่อรองเอาเด้อครับเด้อน้ำอ่าฮ้อยเพิ่นสามารถตลาดต่อรองหลายๆครับเพิ่นลดได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง
แม่เดียวแม่ม่าน
ฮ้อยฮ้อยมาแต่ไสเนาะครับนี่
พ่อใหญ่มาแต่ไสพ่อบันมอง
ฮ้อยมาแต่ไสครับ ฮะ
พ่อบันมองครับ
บ้านม่วงเนาะครับเนาะเออได้งัวราคาพอฟังพอเลี้ยงมาให้พี่ให้น้องเสียดายอยู่พี่น้องบ่ได้มาเลาะมื้อนี้อันนี้เป็นฮ้อยกับฮ้อยเพิ่นซื้อกันครับผมทั้งนี้แม่นของเฮาอยู่บ่ครับนี่
บ่ของ
โอ้ทั้งทีมงานผู้เพิ่นซื้อว่างั้นเนาะอ่ะมื้อนี้เพิ่นได้มาสี่ตัวนี่บ่มันได้การแล้วมื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆฮ้อย
ครับครับ
ครับผม
มามากินยาพี่ลูกมา
เท่าไหร่ครับซ้ำนี่เฮา
เออสามหมื่นน้อย
ว่ากัน สามกว่า
กินเผ็ดกินยาเลย เขามาเลี้ยงงัวได้
หัวผูครับสายเนื้อสายขุนตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละ
ๆไม่ถึงนะร้อยสาม
ร้อยสามห้า
ตัวสาม
ร้อยสามห้า
บ่ สามสองสามสาม
ท้ายน่าจะได้ร้อยสามห้า
เออ
ครับ
ใช่น่าจะ
ครับ
เป็นใช่ได้
ครับท้ายร้อยสามห้า นายห่างไงมาจากขอนแก่นบัดนี้ครับ
ครับแม่น
อ่ามาหาสายเนื้อสายขุน
สายคุณ
ครับให้เพิ่นได้เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
เก้าหก ว้าย
นายกต่อยก
<laughs>
นายกเป็นผู้ต่อเศร้า
เท่าหกกว่าตี <laughs> ห้อยกวาง <laughs> จนได้กอดขาไว้ว่าท่าน
มันเป็นตัวอัน อยากได้ตัวแก่ๆอายุจังน้อย สี่ห้าหก
เมื่อวานนี้ไปก็
หมื่น
บ่ได้สั่งงัว
เฮาเฮาเล่นแต่สายเนื้อสายขุนบ่ครับ
ครับ
ส่งส่งเพิ่นบ่หรือเฮาเอาไปขุนเอง
ก็เอาไปขายส่ง
อืมมีออเดอร์มา
ขายท่อไปครับแม่น
อ่าเอาก็จัดไปให้เพิ่นมาแต่ขอนแก่นเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้เพิ่นมาทางเจริญศิลป์มื้อฝนตกงัวควายก็บ่หลายมื้อนี้เพิ่นกำลังมาจีบฮ้อยกวางอยู่นี่เอาทางนี้เป็นสายเลี้ยงของฮ้อยกวางครับเพิ่นมือเปิดไว้หมื่นแปดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องตัวนี้แม่ท้องสามเดือนเพิ่นประกันท้องให้ครับเนาะ
เจ้าอยู่ได้สิบห้าอันบ่
เออขายร่วมเลยทั้งไถนะสองตัวรถนายก
สองตัวก็ได้สองตัวเท่าขายเท่าไหร่
หรือว่าไปเปลี่ยน
ห้าหมื่น
สองตัวห้าหมื่น
สิบห้ากับสามห้า
สิบห้ากับสามห้าโอ้ยมันโหดพะลุกมันมั่วสามสิบห้าเลยป่านตรงนี้มันไงสามสิบห้า
อ้าวก็จะไปได้แต่ตัวเดียวเลยแม่
ในใช้สองหมดแล้วมันหาม
มันกิโลละร้อยมันก็บ่ฮอดได้งัวน่ะ
เท่าไรครับให้เท่าไร
เอาตำนายกไข่เลยวะ
เท่าไร
หกพัน
โอ้ยขายบ่ได้เลย
ตัวไหนจ่อยขาย
ว่าสามพันบ่ได้
บ่บ่ว่าหลักสามไม่ว่า
มันรอดเนาะมันงัวความ
ว่าว่ารอด เอาเจ็ดพันเลยปะ
ยัง
สุดๆเลยสไลด์ไปมันสิติดแม่มันหลาย
เอ้ยเพิ่นมีเมียหลายคนเลี้ยง เอ้ย
แม่เล่าบวกโอ้ยเดี๋ยวโลด ว่าซื้อเศร้าหามาบวกเป็นสามสิบสองสามสิบสาม
ว่าเฮ้ยเอาสิไปยังบ้านเนี่ย
หูจักฮอดอันหมองราคาซื้อมา <laughs> ซื้อมาเศร้าหาซั่น
เล่าบวกการเด็กไป้อีก
โอ สุดยอด บวกค่า <laughs> เด็กไปอีก
ไปไปยังไปสองไป
ไปสามว้าย
สองสองพันสามดิ
เออ
สองพันสามหมด กูกวงบ่ได้ที่ยี่หน่อยนั่น
โอ้กินยาดีทุกห้ามถึง
ที่ไหนเท่าไหร่
ที่ จะย้อนหาพันลงมาได้บ่
บ่ได้หรือ
ไปแล้วบ่
ยี่หน่อย
บ่ได้หรือ
วางเสือกไปละเอาแกใหญ่
บางสี่สิบสองขายเลยบ่แม่ผม
เอามาแล้วมื้อนี้ห้อยละทั้งบ้านม่วง อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ